สวัสดีค่ะ ไปดูนะคะ เปิดตัวนะคะ น้องสาน้องฮารุนะคะ ท้องได้สี่เดือนแล้วนะคะ ว่างๆทำอะไรที่บ้านคะคุณน้อง
ดู ดูเพย์บอย magazine ครับ
อ่าอันนี้หื่นนะคะเออผู้ชายหื่นๆจะมีเมียเนี่ยก็ท้องอยู่แล้วเดี๋ยวคลอดท้องก่อนว้าย
อุ้ย ดูสิมือไม้สั่นไปหมดแล้ว
นะคะ นี่นิดนึงค่ะ น้องท้องอยู่บ้านแล้วก็ว่างนะคะ สามีไม่ให้ทำงานนะคะ สามีเขาเดี๋ยวผัวพี่
ครับ
เออแล้วก็ตอนนี้ขายอะไรอยู่บอกสิคะ
ขายปลาร้าทอด
ปลาร้าทอด
ใช่
กิโลละ
หกร้อย
หกร้อยบาทค่ะ
เข้าไปดูได้ใน Instagram
เออเออ
ค่ะ อินสตาแกรมอะไรบอกไปสิคะเดี๋ยว
Instagram
ชอ
C H O R underscore H O K
underscore
เดี๋ยวเขียนไว้ข้างบนอีกรอบหนึ่งบนหัวคลิปดี
ชอฮก
เออเออเออได้ไม่ไม่ไม่แต่มันมันมันตลกตรงที่แบบนึกออกปะลูกครึ่งญี่ปุ่นอยู่ดีๆมาทำปลาร้านึกออกไห่ม
กว่านะ อ่า ใช อร่อยนะปลาร้าพี่ก็ชอบกินแต่ว่าปกติจะชอบกินที่จังหวัดอะไรนะ
ที่ไหน
ขอนแก่น
อุทัย
อุทัย
อุทัยก็จะเป็นแนวแบบเอาน้ำปลาร้ามาผัดกับอะไรนะ เป็นปลาสวายปลาอะไรเนี่ยแล้วมาทำเป็นปลาร้าที่เขาทอดอ่ะ
ไม่แต่นี้ไม่ใช่นะ
อันนี้ ไม่ใช่
หลายคนคิดว่ามันเป็นปลาร้าที่อยู่ในส้มตำแล้วเอามาทอดแต่มันไม่ใช่
ไม่ใช่
มันเป็นปลานิลเอาไปคลุกกับข้าวคั่วไปหมักอะไรอย่างเงี้ย
ปลานิล เออ
อ่า
เออเออ
สามีแหละ นี่คือเสน่ห์ปลายจวักนะคะ เลิศเนาะ
อืม
ส่งทาง ส่ง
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 ทาง
อีเอ็มเอส
ทางอี เอ็ม เอส
อี เอ็มเอส
ไปรษณีย์
ไปรษณีย์อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะคะ
ใช่
จริงจริงจริงลองดูลองดูมันอร่อยจริงๆคือผมแบบ
ได้ ค่ะ
คือถ้าไม่อร่อยจะไม่อยากแนะนำเลยแต่ว่า
มีถุงเล็กก็ได้นะ ถุงร้อยห้าสิบบาท
เออเออมันมีมีถุงเล็กถุงร้อยห้าสิบแต่ว่าถ้าส่งอ่ะคือสามร้อย
เสียค่าส่งรถไหม เสียค่าส่งไหม
ค่าส่งสี่สิบบาท
ถ้าส่ง สี่สิบบาท
ค่ะ จ่ายเองนะคะ
ใช่
เออ
อ่า ค่าส่งสี่สิบบาท
โอ้ยปลาเดี๋ยวนี้มันแพงขายถูกแล้วอร่อยอร่อยมีพริกด้วยมีใบมะกรูดด้วยมีหอม
อืม เขาคัดมาแล้ว ปลาตัวนั้นต้องเป็นปลาบริสุทธิ์นะคะ
ต้องเป็นปลาแล้วต้องว่ายน้ำมาเยอะๆอ่ะ
เออ
เออ
กล้ามเนื้อแบบว่าว่ายมาเยอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วก็เป็นปลาที่บริสุทธิ์ไม่โดนข่มขืนมาก่อน
อ๋อไม่
ใช่ แล้วหมักแล้วอร่อยใช่ไหมหวานนะ
อร่อย
ใช่
โอเค เดี๋ยวพี่ฝากไว้นะ ช่วยหน่อยนะคะ
แล้วผมฝากด้วยนะครับเอ่อร้านร้าน Phoenix นะครับผมเด็กใหม่ในวงการก็ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตอนนี้เก้าอี้ก็เยอะมาก
จองดีกว่าล้นนะคะแล้วก็อีกไม่กี่วันพี่ก็เปิดร้านใหม่ละ
โทรมา อ่าตรงไหนครับตรงไหน
บนสยามสแควร์วันค่ะชั้นสาม
อ่าโซนไหนโซนไหนมีไหม
เอ่อไปหาคนเดียวชั้นสามดีกว่านะ แล้วก็ทำกับคุณตู่มารินนท์คุณเก๋ชลดานะ
โอ
น้องห้ญิงไรวินนะ
อันนี้ไฮโซเลยใช่ไหมตรงนี้
ไม่ไม่ไปได้ทุกคนค่ะปวกนอนเข้าได้ทุกตัวนะคะ
อืม <laughs>
ไม่หล่อไม่สวยมาหมดเดี๋ยวพี่ทำให้ไปส่งน้องกันค่ะ
อ่า
บ๊ายบายค่ะฝากร้านปลาร้าด้วย
บ๊ายบาย